แม่ลงไปแล้ว เข้าไป เข้ากับใครอ่ะ อ่ะน้ำนี่นี่ น้ำเข้าไป น้ำครับ อ่ะนี่นี่นี่เอาไป ไข่ไข่ไข่ ไข่ มาก็ อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ โอ้กินยังเลยยังดอกมาลี ติดเหงือกติดเหงือก กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน อ่ะอ่ะอ่ะไหนสิตาดิ โอ้โหโอ้โห ติดเหงือกอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอ้ ต้องเลยโอ้โห ติดเหงือกโอ้โห นมมัน ไม่ตายหรอกแค่ข้าวติดเหงือก โอ้ติดเหงือกอ่ะเออ ติดเหงือกติดเหงือกอ่ะ อ่ะ น้ำด้วยอ่ะ เหงือกไปหมี โอ้ โอ้นางมาลียังได้อีดอกมาลีนะ อ้าวอุนเซนนะ อาจารย์ได้อุนเซนเนี่ยอุนเซนเนี่ยนั่นนี่คุณมาเน็ต ข้าวติดเหงือกข้าวติดเหงือก ข้าวติดเหงือกเผือกติดฟัน เอาจังเลยดอกมาลีอ่ะกินจังเลยอ่ะกินกับเขาเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวไป นี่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 อ่ะนี่นี่ เขาเนี่ย เอาไป เอาไป ไปหานมแล้ว เอาจัง ละมาแล้ว นมอะไรเนี่ยดังดอกมาลีเนี่ย ดังในดอกมาลีนะนมไม่มีนมแม่ นมไม่มีอ่ะถึงให้ต้องกินข้าวไงนมไม่มีอ่ะ กินข้าวเยอะ จังเลยอะนางดอกมาเรียจังเลยเนี่ย ไป ไม่ใส่น้ำมันติดเหงือกเนี่ย จังแท้นางดอกมาเรีย ดอกมาเรียจังเลยเนี่ย ตาแป๊วๆเนี่ยหน้าตาป้องแป๊วเนี่ย